ไป 5 6 7 8มันจะลง5 6 น้ำตาล5 6 7 8เอาใหม่นะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6ค้าง7 8ไป1 2 3 4ทิ้ง5 6 7 8
อันนี้ห้า
ใช่ทิ้ง5แล้วก็มือนี้ขึ้นมา
ไม่ใช่ตั้งแต่อันนี้เราก็
ใช่5 6 7 8มือนั้น6 7 8แล้วก็
ว่ายน้ำหน่อย
เอาไหม1 2 3ไป
อันนี้ไม่เข้าใจเลยอันนี้
เหมือนเดิม
ไม่คือตอนแรกหนูทำอย่างนี้เลยนับ
เหมือนเดิมเอาใหม่นับใหม่ดูสิเราต้องนับตั้งแต่แรกๆต้องทำท่านี้1 2แล้วก็พอ1 2เสร็จปุ๊บก็ยกขาขึ้น
นี่นับยังไง
7 8
เจ็ด
ไม่7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ซ้ำ
แล้วเราก็ไปอย่างเงี้ย
ถอนไม่ได้เอาขามาเอาแต่ตัวออกมา เอาแต่ตัวดูปึ๊บบิดตัวออกมา ใช่1 2ขึ้น เอาใหม่7 8นี่ใหม่1 2 3 7ไม่7 8 1 2 8 1 2 3ขึ้น4 5 6จิ้ม8เปิด2 3 4 5 6ปิด8ขึ้น2 3 4ดี อะไรก่อน
หนูหมุนเป็นลมลองอย่างนี้
เป็นลมเวทีว่ะ บัว หมุนปุ๊บแล้วหนูก็เป็นลมค่ะหนูไม่เต้นต่อ
ไม่คือหนูมันเหนื่อยวิ่งไงวิ่งไง อะไรอ่ะคุณเตอร์ไม่ได้หรอ
ได้มันทำได้อยู่แล้ว หนูต้องทำได้เพราะว่า เราเป๊ะ3 4 5 6 5 6 7 8แล้วก็1 2มาเลยค้างไว้7 8 5 6 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เอามือนี้ออกมา เอามือนี้ลงเอามือนี้ออกมา7 8
5 6อันนี้
ใช่เอามือลง5 5 6 7 8
5 5 5
7 8 1ดัน2 3ดัน4 5ดัน6 7ดัน8 1 2 3 4 5หัน6 7ชู8 1กลาง2มานี่1กลางไม่เอาขานู้นมาสิเอาขาที่หนูก้าวมาหน้าก้าวไปหน้า1 2 3 4 1 2 3 4 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1เปิด2 3ปิด4 5 6ลง7ปิด8ขึ้น1 2 3 4เอาตัวนี้ใหม่ดิ หันหลังอ่ะ7 8เอา1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4
อะไรต่อ
5 6ไง5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 8 1ดัน2 3ดัน4 5 6 7 8 1 2 3 4 5หัน6ชู7 8 1 2ม้วน3 4 5 6 7 8 1 2 7 8
แปดนี่คือมาข้างล่างแล้ว
7 8 1 2 3ยก4 5ยก7 8 1และ2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4เอามาร่วมกันเด้อ
โอเค
และ4และ8ไปท่าต่อไป one two three ไป1 1 2 3 4 5ขึ้น6 7 8 3 4
แล้วหนูก็ลอง
ใช่ มันขึ้นหนึ่งเลย
ยังไม่ถูกเลย
ขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่งว่านทุกที่1 2 3 4เปิด5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7 8
เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 6
ใช่1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8ไป1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3 4บน5 6 7 8เปิด1 2 3 4 5 6
พี่แพรรี่หนูหลงตลอดเลย
เดี๋ยวก็ได้
ไม่หนูมองแกไงแต่ว่าหนูต้องตามนี้